มาฮอดมาจอดถึงแล้วพี่น้องเฮากะกินทานนำเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้แม่ย่าสาวจ่อยก็ได้ เฒ่าเติบเลยพี่น้องจ้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ้า อันนี้คือเฮือน ลูกสาวเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ กะสิรอปลงศพแล้วพู้นแหละพี่น้องจั่งสิได้เมือเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิรีวิวเก็บภาพรวมๆในงานเลยเนาะพี่น้องเนาะ งานปลงศพแม่ย่าสาวจ่อยพี่น้องจ้า สาธุสาธุให้เจ้าได้ขึ้นอยู่สวงสวรรค์เด้อยายเด้อ ออกมาจากกินทานพี่น้องจ้ากะมานั่งอยู่นำเขาเจ้าเนาะบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องจ้า ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มีเนื้องัวเนาะเฮ้ยมีบักหุ่งเนาะอาหารการกินจ้ะพี่น้องจ้า
แม่นตำบักหุ่ง
เสี่ยวเกาเหลา
สวัสดีพี่น้อง
ยิงจ่อยก็จักไปทางใดล่ะพี่น้องเอ้ย
นั่งเลาะหาเบิ่งแบบผู้คนหั้นนะ
แม่น
ขาดเหลือหยังนางว่า
อืม อยู่ใต้ใต้บ้านจักหน่อยพี่น้องจ้าแคมโรงเรียน บ้านวังกะยองเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง แม่ย่านางก็โอ้ร้อยปีพู้นว่าซะเฮ้ย
ร้อยสามปีเลยพี่น้อง
ป๊าด
เขาเจ้าว่าร้อยสามปี
แล้วซะมามั่นมายืนแท้เฮ้ย
แม่น
โอ้ยอยากมั่นอยากยืนคือเลานี่เด้อเฮ้ย
ลูกลูกเพิ่นได้อันพี่น้องเห็นในคลิปนะลูกสาวที่รับขันนั่น
อันใดใด
กินทานนะลูกสาวเพิ่นได้
ป๊า ดลูกสาวน่ะกว่าอีแม่เราอีก
เออ
ลูกสาวเลาน่ะ
ส่ำแม่ใหญ่เรา <chuckles>
ส่ำแม่แม่เราแม่ใหญ่เราเนาะ เออผู้หับคันน่ะพี่น้อง
ค่ะ
เห็นแต่ทางหลังดอกในคลิปน่ะเออ ผมสั้นน่ะนะว่าเฮ้ย ผมเลาสั้นใดคือว่า
แม่นบ่
อืมผู้หับคันหั้นน่ะ เราก็จะเก็บภาพรวมๆแหละพี่น้อง คนก็สิบ่หลายปานใดเพราะว่ามีสองงานว่าซั้นมีงานแจกนำพี่น้องงานหนึ่ง งานแจกแล้วก็มีงานศพเนาะพี่น้องเนาะโอ้เราได้บุญเด้อเฮ้ยแจกแล้วแล้วแล้วก็
แม่น
อ่าอือเราได้บุญเด้อนี่น่ะ
ได้ตำบักหุ่งเขาเจ้าบ่ยอม
<laughs> บ่ทันอยากปานใดเฮ้ย
เอามาพี่เอ้ย
ซิมว่าซั้น <laughs> หันมาซิมนำกันติซะเฮ้ย
เจ้มา เจ้มา
เอิ้นเฮ้ยโลดได้นี่น่ะ
เฮ้ยแล้วนะ
อืมเฮ้ยโลด <laughs> มาเฮ้ย อันนี้แฮ่งเฮ้ยคักหิมา
มาอีหมอ
อืม มาเฮ้ยเอาใส่ตั่งมานั่งนำกัน บ่จักบ่จักผู้ใดมีน้องเฮ้ยโลด <laughs> อันนี้ก็บ้านนาการคือกันพี่น้องบ้านนางชะนีป่า <coughs> เป็นนั่นไผ่บ้านห้วยกะยองเพิ่นก็ได้
โดย
โตมาแต่บ้านนะเฮ้ย อ๋ออยู่ไสเรือนผัวน่ะ อ๋อ อ๋อ
อืม
ตำบักหุ่งพี่น้อง
จะไปใส่
เออ ไปเอาไปโตมาให้เขาเจ้าหรือบ่
ไปถ่ายพระเจ้าลง
เขาก็ยากครัวอีกเนาะอู้แม่นแม่นแม่น ป๊าดที่โทพี่น้องเอ้ย
มีนะจ๊ะ
สิแกงบ่ อืม
อย่าไล่มันนะเฮ้ยเอาลงโลด
เอาอีจ่อยไปใช่ปะ เฮ้ยกระเจ้าแท้หัวเฮ้ย เด็กกระเจ้าแท้หัวนะ
จ่อยใช้ปะ
บ่
ไม่นะอีหลานน้อย
เนื้องัวพี่น้องเจ้าสิแกง อืม เขาเจ้าเห็ดเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งผู้เห็ดก็เป็นตาแซ่บอยู่
เฮ้อ
เฮ้อ
จักแหละเนาะ
เบิ่งผู้เห็ดก็เว้ยคือสิคักอยู่
ก็เฮ็ดนำกันนั่นแหละ
<laughs> เบิ่งผู้เห็ดก็คือหน้าขาวแต่แต่เป็นตาแซ่บแท้
ไม่ค่ะแล้วตอนนี้แป้ง
<laughs> อากาศก็ร่มอยู่มื้อนี้เนาะอากาศอืม บ่แดดแห้งปานใด เออเขาเจ้ามาส่งน้ำ แม่ครัวก็หลายคนเลยพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าซอยเฮ็ด ซอยกันผึบๆๆๆเออขนาดมีซองงานนะแม่ครัวเขาเจ้าก็หลาย
บ้านเจ้าใหญ่
ลูกเต้าลูกหลานนั่นแหละ
บ้านมันเป็นร้อยป้าย
อ่าติโต เขาเจ้าขางูจักโตค่ะเอ้ย เออ เซฟบ่ น้ำปอด <laughs> ย่อมาเลยย่อไปแล้วพี่น้องปอด หมอข้างหลังเฮา เฮาก็สิบ่กล้าย่างหรอกบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยสิถ่ายไปถ่ายมาอยู่นำมื้อน่ะ ก็อารมณ์ก็คือสิบ่ค่ำดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีซองงานทางนั้นก็สิเก็บดูพี่น้องเอ้ย เสียลงในน้ำบ่ เออแน่บ่ได้ไปคือภาษาไปคือภาษาน่ะไกลบ่เฮ้ย บ่ติ๊กโต เออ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  สิลงมาหางนาพี่น้องแถวนี้แหละ ถ้าว่าสัญญาณสิบ่มีพี่น้องมันก็มีเฮาว่าสิได้ลงแต่คลิปสองคลิปแล้วเฮาก็สิถ่ายภาพบรรยากาศในงานให้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วก็นั่งกินตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ายกตำบักหุ่งมาต้อนรับเลย แนวมักอยู่แล้วพี่น้องจ้า โดยจีนป้าน่ะก็กินได้อยู่บ่ค่อยมักปานใดเด้อเนาะ
แม่น
กินได้อยู่
ถ้าตำมาหุงแกงหน่อไม้พี่น้องกินกินเท่าใดก็แบบว่า
แม่น แม่น
บ่เบื่อบ่เบื่อ
สำบายดีพี่น้องสิทางตุ้มหนองสมบอน สิซ่องเจสายคือเก่าพี่น้อง เจสายจ้า อืม
มีแต่มึงมาเอากะทิลงแม่มึง เป็นได้พอ
ตามเอ็นตามเอ็น
คือเท่ๆได้
อืมเลือกที่สุด
ในมือมาเจอกันนั่นอีก
ทางนี้ตำหุ่งพี่น้อง
เงาผู้ใด เออเดี๋ยว ได้หลาย โอ้ยคันมึงหูจักมึงได้สำนักมึงก็สินั่งให้มันหยอกว่า หกโมงได้ ผมก็แปดสิบตัน แล้วออกมาอีก
แม่ครัวก็ละลายพี่น้องแม่ครัวท่านนี่ท่านนี้แผนกตำหุ่งพี่น้อง
อย่าลืม บ่อย่ามันย่อย ล้างมือเลยเลยบ่ได้แล้วนะบ่เนี่ย
อืม
เลี้ยงไปย่อไปแล้วก็เท่า บ่ไปช่วย
ปลาทอดปลา โคตรฮ้อนอีหลีเรา คนก็บ่หลายปานใดพี่น้อง คน คนหลายหลายพี่น้อง อืมแดดแดด คนก็บ่หลายปานใดพี่น้อง
พักเลยได้ กินบ่ลูกกินข้าว
คนก็บ่หลายปานใดพี่น้อง อยู่เรือนดีคือเก่าเด้อ อืมฮ้อนแดดพี่น้อง ฮ้อนแดดจ้า อากาศร้อนร้อนพี่น้อง เธอเป็นแผนกครัวพี่น้อง อืม คนก็บ่หลายปานใดพี่น้อง อากาศร้อนร้อน เป็น เป็นขาตั้งกล้องให้เจ้สายพี่น้อง อืมตอนนี้ซื้อแม่เละพี่น้อง ซื้อแม่แล้วเนาะ แม่ย่าของสาวจ่อยพี่น้อง อากาศร้อนร้อนร้อนแฮงเลยเด้อ พากินส้ม คนสิบ่หลายปานใดพี่น้อง ฮ้อนแดดเด้อ อือฮึ คนหลายสิ
เออ
อันยังว่ามันคือเป็นแบบนั้น อืมจะคือบ่แช่น้ำคือก่อนวะ
มันมันบ่ได้มันถ้ามันแข็งก็ต้องล้างได้
เอออือล้างคือก่อนได้
โอ้
ตัวนี้มันเป็นหม้อหวานพี่น้อง ปลาทอด
รอดกระโปง
อืม อากาศร้อนร้อน อากาศร้อนร้อนแฮง
เอาหน้ามาใส่นะใส่
ใช่แต่ซาใช่หม้อก็ได้ใช่โอมาก็ได้กูสิใส่
อืม มันแข็งเนาะใส่ตู้เย็นไว้
นี่น้ำมึงไปล้างมานี่นะ
ก็ก็บ่รับแน่นะ
เอาได้แล้วผักก็มาก็ได้แล้วยังแจ่ว
ร้อนแดดโอ้ย
นี่ยังไม่ได้ได้หรอกแล้วก็มาแต่ว่านี่คือที่เขามาแต่แกงนี่นะ แกงอันไว้
อืม
เอาบ่บวงนะมีบ่น่ะ บ่มีแป้งนัวเบิดแล้ว
บวงบวงเป็นนัวเป็นนัวใช่
เบิดแล้ว ไอ้โต๊ะทางเขาน่ะไปเบิ่งดู
แป้งนัว
ว่า
สิบเจ็ดคนพี่น้องหลายขนาด คนหลายหลายพี่น้อง อากาศร้อนร้อนร้อนแห้งเลยเนาะ โอเค
แม่นแม่น
มันจักโมงบ่
ทันทันทัน ทันอยู่ดอก บางๆฮะทำบางๆก็ได้ ท่านผลทันแห่งเที่ยงจังลงอันนี้ก็สิบเอ็ดโมงจังลง
อืม อืมเนาะเนาะ
พริกในเด้อป่านะเด้อ
คนก็บ่หลายปานใดเนาะ
มันให้ไฟผิด นี่ละบาด
ขอบใจตากล้องพี่น้องสาวจ่อยไปถ่ายคลิปให้รัวๆเลยพี่น้องจ้า เพราะว่าเราก็
จักสิเป็นจั่งใด <laughs>
บ่เคยบ่เคยมาเนาะขออภัยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดก็ เพราะว่าบ่เคยมาเราก็สิไปล่วงแล้วเราก็อายเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นบ้านเราถิ่นเรา แม่ครัวกำลังเตรียมกินเฮ็ดกินสิย่อแขกย่อคนสิถวายผ้านำพี่น้องตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงกว่าๆพี่น้องจ้าถ้าลงคลิปบ่ตรงเวลาก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ยิงจ่อยกันโผโผโผจ่อยนะเฮ้ยโผ
ไปหาหลานบ่
อืม พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์คำติชมพี่น้องจ้า ทุกๆคำบอกสอน ก็ หวังว่าคือสิบ่ลงค่ำคือไป งานศพแม่ย่าน้องแก้มบุ๋มพี่น้องได้ยินว่าเพราะว่าก็สิมีงานเก็บดูกนำเนาะ ก็เพิ่นต้องใช้ยาถ่านยาคู ประมาณบ่ายโมงสองโมงก็คือสิเคลื่อนศพแล้วเนาะพี่น้องอันนั้นน่ะสามโมงตรงเคลื่อนศพพี่น้องจ้า
รวมกัน
สาธุสาธุสาธุบุญให้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเบิดทุกๆท่าน ทุกคนสาธุ ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าบัดตายเด้อตอนเป็นคนน่ะยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ <laughs>